แจกสูตรโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์ทำง่ายๆทำยังไงให้น่ากินมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมน้ำแข็งมาให้เต็มแก้ว 22 ออนซ์นะครับ หลังจากนั้นเทน้ำแข็งลงไปในโถปั่นเลยนะครับ ตามด้วยเครื่องปรุงผงโกโก้พาวเดอร์แบบเข้มข้นนะครับ ผงโกโก้นี้เราใส่ไป 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผงโอวัลตินนะครับ ผงโอวัลตินนี้เราใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะนะครับ การที่เราใส่ผงโอวัลตินนี้เพื่อเพิ่มความละมุนและเพิ่มความหอมให้เครื่องดื่มของเรานะครับทุกคน หลังจากนั้นมาปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงนมหอมอีก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยช็อกโกแลตชิพนะครับ ช็อกโกแลตชิพนี้เราใส่ไป 3 ช้อนโต๊ะนะครับ บอกเลยนะครับว่าเมนูนี้เครื่องเน้นๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเรามาปรุงเพิ่มด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งอีกทีหนึ่งนะครับ เมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งนี้เราใส่ไป 3 ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้คือหัวใจหลักของเมนูนี้นะครับ เมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งนะครับ เราใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยโอริโอแผ่นนะครับ โอริโอแผ่นแบบไม่มีครีมนะครับ โอริโอแผ่นนี้เราใส่ไป 3 แผ่นนะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากนั้นมาปรุงเพิ่มด้วยนมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป 30 ml นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมาก หรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป 60 ml นะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดเมจินะครับ นมสดเมจินี้เราใส่ไป 90 ml นะครับทุกคน ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยเราก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ ปั่นไปประมาณ 40 วินาทีปั่นด้วยเครื่องปั่นความเร็วและความแรงสูงนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้คือเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์สูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับทุกคนสูตรนี้หรือว่าเมนูนี้สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สอนทำแบบละเอียดนะครับ ดูคลิปจบนี้ท่านสามารถทำตามได้เลยนะครับ ระหว่างรอปั่นเราก็มาตกแต่งแก้วรอเลยนะครับราดด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับราดข้างแก้วตกแต่งให้สวยงามหรือว่าตกแต่งให้น่ากินนะครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาโรยด้วยเมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งนะครับ เมล็ดอัลมอนด์สไลด์อบแห้งนี้เราก็โรยข้างแก้วไปประมาณ 30-40 กรัมนะครับทุกคน 30 กรัมนะครับ หรือว่า 1 ช้อนโต๊ะนะครับราดข้างแก้วตกแต่งให้สวยงามหรือว่าตกแต่งให้น่ากินนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ครับกับเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์สูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับทุกคน อันนี้เราก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อและสีของเขานะครับ ว่าจะเข้มข้นน่าทานแค่ไหนนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาท็อปวิปปิ้งครีมแบบเน้นๆเลยนะครับเทลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ น่ากินมากๆ สีเข้มมากๆเลยครับ เหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ เมนูนี้ สีสวยมากๆหอมๆเลยครับทุกคน สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มา top วิปปิ้งครีมนะครับทุกคน top วิปปิ้งครีมให้เป็นพูนเลยนะครับทุกคน กดลงไปเลยนะครับวิปปิ้งครีม ฉ่ำๆน่ากินมากๆเลยครับ สีสวยหอมมากๆ ละมุนมากๆเลยครับทุกคนวิปปิ้งครีมเน้นๆเลยครับแก้วนี้ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งนะครับ ตกแต่งด้วยโอริโอแผ่นอีกทีนึงครับ โอริโอเราหักครึ่งแล้วก็ วางลงไปตรงวิปปิ้งครีมนะครับทุกคน หักแล้วก็วางลงไปนะครับ สีสวยน่ากินมากๆเลยทุกคน ทำง่ายๆนะครับ สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ สามารถทำตามหรือว่านำไปปรับใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาโรยด้วย เมล็ดอัลมอนด์สไลด์อมแห้งอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับราดข้างบนอีกทีหนึ่งให้ฉ่ำๆเลยนะครับ น่ากินสุดๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ กับเมนูโกโก้ปั่นลาวาอัลมอนด์สูตรเข้มข้น สูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ